สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู รถขุดรุ่นปู่ครับนะ รุ่นปู่หรือว่ารุ่นทวดก็ได้นะ E120B ครับนะ Caterpillar เป็นรถ เก่านอกครับนะซื้อมาเก่านอก ก็เลยมาแกจะขายต่อครับนะซื้อมาไม่ได้ใช้งานเลย ซื้อมาคลุมไว้ครับนะ ให้ เสียกลันลองครับนะ เพราะว่าจะ FC ให้มาดูให้ครับนะ ให้มาเช็ค ดูให้ครับเพราะว่า เป็นรถค่อนข้างสภาพสมบูรณ์ครับนะ Caterpillar E120B ครับนะ ใช้เครื่อง Cat 4สูบเทอร์โบ ปั๊มไดกินครับนะเดิมๆ ช่วงล่างเต็มครับนะ ซื้อมาจอดครับพี่น้องสีเดิมๆเลย ซื้อมาจากท่าเรือโอ้ปุงกี5 ฟัน ปุงกีใหญ่ครับนะ กระบอกมีซึมนิดๆครับนะกระบอกตรงปุงกี ลองตักอากาศดูแคบมากครับตรงนี้มีแต่กำแพงครับนะ แล้วก็มีเทรลเลอร์อยู่ด้วยครับนะ ไบเทค ไม่ใหญ่ครับนะ control สั้นนะครับนะ ลองตักอากาศดู มีโหลดไหม ไม่มีครับไม่มี เครื่องยนต์เดิมๆปั๊มเดิม นะครับ ให้ เสียกลั่นลองครับนะ ชาติ เจริญทรัพย์เป็นคนถ่าย แอร์มีครับนะ ช่วงล่างโซ่นี่เต็มครับใช้ไปเหอะ2 ปี สบายสบาย 2-3 ปีครับนะ บุ้งกีสวยมากครับนะ ยืดให้ดูครับนะ มันลองไม่ได้มัน <laughs> เพราะที่ตรงนี้ เรียบครับนะ น้ำหนักประมาณ12 ตันครึ่งครับนะ โครงสร้างสวยมากครับนะ สีเดิมๆอ่ะเดินให้ดูนะครับนะ องค์กีอาจจะยังไม่ได้อัดจระบีครับนะ นี่ครับรถเก่านอกเดี๋ยวผมจะพาไปดู เครื่องครับนะ ไอจอดก่อน เครื่องแล้วก็ปั๊ม ชอบป่ะพี่น้องชอบนะ เดี๋ยวกำลังจะคุยกับป๋าก่อน ว่าพิเศษได้ไหม ดูบุ้งกีครับนะ เรียกเลย5 ฟัน เวลาจอดสายพานดังนิดๆครับนะเป็นไหน <laughs> ดึง เดี๋ยวพาไปดูเครื่องครับนะ <laughs> โอ้ ดำบ่ ท้ายดากเจ้าของอ่ะ ดึงมันเครื่องไงนะ ดึงเบิ่งนะ โอ้นิ่งกิ๊กครับนะ มีสายพานดังนิดๆครับไม่เป็นไร ถ้าผ่อนนะ นิ่งกิ๊กเลย ดูดีปะ แรงดีไหม แรงดีซ้ำของเจ้าอ่ะ
ผมไม่ได้ขุดเลย
ไม่มันดูแล้วมัน
แต่พานมันย้อน
นี่ครับเครื่องสวยมากเลย ไปจกได้ปะล่ะ เดินออกไปได้ไหม
ลงไหน
นั่นดิ
ฮะ แหมโอ้ยเมื่อกี้ไอ้โจ๊กอยู่อ่ะ
นี่นะ
มันแมนที่เล่าเนาะมันแมนนี้
ตามเป็นเบิ้งเนาะ นี่ครับชุดแพ
รถก็มีแต่บางทีแล้ว
ฮะ
รถก็มีแต่บางที
นั่นบอก
ผมไม่รู้
ลองดูได้ไหมตรงนี้เดี๋ยวถามเพื่อนเบิ้ง เดี๋ยวจะถามไปเบิ้ง ดูหัวเก๋งครับนะ เรียกเลย เดี๋ยวจะดึงน้ำมันเครื่องให้ดูครับอีกครั้งหนึ่ง บ่มีเลย
มันไม่มีน้ำมันหรอก
เครื่องผ่านอยู่นะ เปิดมันน้ำมันนะ เดี๋ยวนะ
ไม่
เปิดเลยเนาะ
หอนว่ายังไม่หอนมา
เดี๋ยวเปิดหม้อน้ำให้ดู โอ้นิ่งกิ๊กพี่น้องเอ้ย นี่ครับ สวยมาก
ไหน
ปิดไอ้แน่กัน แห้งดี กดไอ้แน่ ไอ้หม้อน้ำเดิมๆนะป๋า ของมันเดิมๆเลย มีสายพานดังนิดๆครับเดี๋ยวหยอดโซเนก สวยมากครับ ไม่มีไอ
เนี่ยเอาเครื่องแทนรถไฟโทรก็ได้ครับ
เดี๋ยวดูข้างล่างต่อครับ นี่ดูปั๊มนะครับนะ ปั๊มไดกินครับนะ ไดกิน นี่ครับ โอ้สวยครับสวยกิ๊กเลย เขาเรียกว่าไดกิน รหัสมัน047โอ้ นี่ครับ ไฟฟ้ายังอยู่นะไฟฟ้าก็อยู่เนาะ
มีไฟฟ้า
นั่นแหละมันมีไฟฟ้า control ไฟฟ้าเนาะ นั่นแหละ นี่ครับนะ นี่ครับนะชุดปั๊มครับนะ สวยมาก โอเค เดี๋ยวให้ดู นี่ครับไฮดรอลิกหลอดไฮดรอลิก ให้ดูช่วงล่างครับนะ เฟรม เต็มครับ เอว นี่ครับ ขนาด เดินเครื่องเบาน้องนะยังเปรี้ยอยู่ครับนะ ฝาปิด ก็มีครับนะนี่ครับตัวเดิน สวยมากครับนะ เก่านอกยังยอมนะ นี่ครับ คลิกเลย นะ
เอามีเงินก็มาซื้อเอา
<laughs> มีเงินก็มาผ่อนเอา นี่ครับนะ อยากได้มาเลยครับนะ ราคาก็ เบียดเบียดล้านครับพี่น้องนะ โซ่บูทอยู่เต็มครับนะ นี่ครับ ป๋าแกเปลี่ยน roller ไป 3-4 ตัวครับนะ ฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวดูชุดแอร์นะครับนะ นี่ครับ นี่เป็นกรองนะใส่กรอง10 ล้อแล้วครับนะ แล้วก็ชุดแอร์อยู่ตรงนี้ครับพัดลมแอร์ พัดลมแอร์ติดตรงนี้เลยครับนะ ติดตั้งตรงนี้เลยครับนะ อันนี้ สามารถปรับได้ครับนะ ปรับเป็น Cat อันนี้ปรับ Cat ป่ะ Cat โคมาสุได้หมดนะปรับอันนี้แล้วปรับอันนี้ครับนะ โคนสีญี่ปุ่นยังอยู่ครับนะ เรียกอะไรพี่น้อง สวยมากครับ ราคาเปิดที่1 ล้านครับนะ1 ล้านบาทเด้อ โตเอาครับนะนี่ข้างใน ก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อน ว่าแอร์เป็นไงแอร์เย็นไหม โอ้แอร์เย็นพี่น้องเนี่ยตู้แอร์ของเขาเลยครับงี้เลยครับนะ นี่ครับ ปิดเปิดตรงนี้เลย โอ้เดิมๆจริงๆครับนะคลาสสิกมาก เบาะเดิมๆครับนี่ หน้าปัดอาจจะ นี่ครับหน้าปัดมีปัญหาหน่อยไม่เป็นไรครับหน้าไฟ กระจกมันนี่ครับไฟขึ้นอยู่ นะครับกระจกอาจจะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระจกใหม่ครับนะ เดิมๆครับเดิมๆ มีพัดลมให้อีกตัวครับนะ โอ้แอร์เย็นมากครับเนี่ย โอเคครับ นี่ครับ รุ่นเขานะ Cat E 2 Cat E 200B เฮ้ย Cat 120B น้องโทษที Made in Japan ครับนะ Made in Japan Serial 007623 ครับนะ 007623 หรือว่า7,600 7,623 นะครับ เดี๋ยวถ้าปิดเก่งก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนะ นี่ครับ นี่ก็เฟรมเนาะ โอเคครับนะดูทุกอย่างแล้ว สนใจก็เข้ามาดูได้ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ครับ ตัวนี้เปิดที่1 ล้านนะพี่น้อง1 ล้านถ้วนครับนะ สวยมากครับ เป็นรถซื้อเก่านอกแต่ไม่ได้ใช้งาน นะครับ สนใจก็ดูได้ที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์มีให้ดูหลากหลายครับนะ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ